บัดนี้เป็นวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ หกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาวกนิษฐา ศรีปทุม ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต คุเนหิ ทะระมาโนทานิปาระมีหิ จทิสติยาวะชีวังหังพุทธังธัมมังสังฆัง สรณังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจรามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตลาคฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคคะโมคคังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเถจันตลิกเขวิมาเนทีเประเถจคาเมต รุวะนาคหเนเคหัต วัตถุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวา <coughs> ชลาถาลวิสเมยขคันทัพพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวะลวจนังสาธโมเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา สี่บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธัง สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสริ ตาวัตถุ วิเศษภูตัง อัญโญญายะยุตตคุณโยคะวะสัปปวัตตัง อัสสุมิตยามหิปิตเถวะ ยถาติทันเตเอกังวินาตทิตะเลสะ มะสัมภเวนะโลเกกถาจิจะ จิเรนจาปาตุโพตังคัมภีรยานวิสยังอติทุทะสัทธังวิญญูหิปติตะชะเนหิ วิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิ กทันจุปะ ลัพพนียังเกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณากายะตายะ นาเมหิเยวชนะตายะ สุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนสีสุทธปัสสาทะ ทา นัง ปุญญติกานะมสุตตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจะนะมุขสรนังคตานัง ปูชาดาเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานาสัจฉิกิริยายุปานิยะยะถังสัมมากิเลสามะละโสธานาสิทธิยา จะสาธุหิอัฏฐกุละ กุสเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคมะ นียะเมวะตัตมาหิตังติระตนังรัตนต รัตนัต สารนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมาจาปิสัสตังสุปัสสนจิตตาสัทธานุปาริจาริ ยาสทารตาจะปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหนตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปมานะภูโตโลกุตราภิสะมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปะนิสยะจะยายายัมปิโหนตุวัตถุ ตะเยปริจิตโตสุปะสาทกาโรแปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหามลาปะกะโถสาวังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสานาทันจะวินายากันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทาโชโยวิยาตัสสะสัทถุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมะทะรัทธาธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปะทารังอุปสันตาทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเตเจตา สันโตสะยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมะศิลาทิติงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุเก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธาสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัต ทัสสะรัตนัตยะ รัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตะยัสสปินะโมกาลปภาเวนะวิคัจฉัน ตุอุปัฏฐวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิธิมหิโหติเตชวาสิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวุถุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจาอัฏฐโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหเสียยังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัจจ มัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะ ยันโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยยามาอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกป เจกะคาถาภาเสยยามาติอัฏฐโขตาเทวตาเสยยถาปินานะภะละวาปุริโสสัมมาชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตะระหิตาภควโตปุระโตภาโตระหังสุอัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิ วาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสะมะโย ปะวะนัสมิง เทวะกายา สมาคตา อาคะตามเห อิมัง ธัมมะสะมะยัง ทักขิตาเยวะ อะปะราชิตะสัง คันติ อัฏฐโค อปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสี ตัตระ ภิกขะโว สมาทหังสูจิตตัง อัตตโน อุชุกะมะกังสูสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปัฏฐิตาติ อัฏฐโค อปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสีเชตวา ขีลังเชตวา ปะลีคังอินทขีลัง โอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัฏฐโค อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทสังเทวกา ยังปริปุเรสันติติ อัฏฐโค ภะคะวาภิกขุอมันเตสิ เยภูเยนะภิกขเวทัสเสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังกัญจา เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยะถาปิมยหังเอตาละหิเยตปิเตภิกขเว ภวิสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานัง มานานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเท สิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธาอภิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะ มานุกัสสามิยัตถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคะพลัง ปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมะ หัง สาพิสัมพุโน โอทาตะมนัสสาสุทาวิปัสสนะมนาวิลาวิโย ปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเว ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระโหญาณัง อมนุสสานาทัสสนัง อเปเกสตามัทธคุง สหัสสัง อัฏฐาสัตตลิง สะตัง เอเกสหัสสานัง อมนุสสานามัทธสุง อเปเกนันตมัทธคุง ทิสาสัพพาพุตตาหุง ตัญจะสัพ พังอภิญญายะวะวะขิตนาวาจักขุมา ตโตอามันต ยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุ ปุพโส สัตตะสหัสสาวะยะขาคุมมา กาปิลวัฏฐวาอิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชสหสาเหมาวตายะขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโต ยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังคุมพิโลราชคหิโกเวปุลลัสสะวิเนสยังพิญโยนังสตาสหัสสังยะขานังปยิรูปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคัสมิติงวนังปุริมันททิสังราชาทัตตาลโถปสาสติคันทัพพานังอธิป